Me at France.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zaiy MdZ Official นะคะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็จะต่อจากอันก่อนนะคะ ก็คือคลอดลูกที่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะสำหรับอันนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วงหลังคลอดนะคะ ตอนที่เราอยู่ที่โรงพยาบาลที่ฝรั่งเศสค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยนะคะ ก็คือหลังจากคลอดเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็รอเวลาว่าทุกอย่างโอเคแล้วใช่ไหมคะ ในห้องคลอดเนาะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะพาเรานะคะจากเตียงที่คลอดแล้วก็ขึ้นไปอีกเตียงหนึ่งนะคะ เพื่อเพื่อที่จะพาเราไปที่ห้องที่รอคลอดครั้งแรกนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็คือเขาก็จะเอาเบบีมาไว้กับเราเลยนะคะ แล้วก็คือวันแรกเนี่ยไม่อะไรมากนะคะ คือถามว่าปวดแผลหลังคลอดไหมนะคะ คือตั้งแต่ทรายอยู่นะทรายไม่ได้รู้สึกปวดแบบผ่าตัดบาดเจ็บอะไรอย่างนั้นน่ะ มันอาจจะเพราะแบบเลือดมันมันข้างมันเยอะมั้ง แล้วมันก็รู้สึกแบบเหมือนชาๆบวมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเราสามารถเดินได้เลยอะ <laughs> คือเพราะว่าพอเปลี่ยนเตียงก็คือลงจากเตียงแล้วก็ขึ้นเตียงใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็อยากจะเข้าห้องน้ำก็เดินไปเข้าห้องน้ำได้อะไรเงี้ยค่ะ หลังคลอดเนาะ เป็นห้องเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีเตียงเนาะ แล้วก็จะมีโต๊ะที่มุมห้องนึงนะคะ มีทีวีด้วยแต่ว่าไม่ได้เปิด ไม่ได้ ไม่ได้เปิดเลย ไม่รู้ว่าเปิดจะต้องเสียเงินหรือเปล่าหรืออะไร แต่ว่าไม่ดูทีวีกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็โต๊ะเก้าอี้เนาะ แล้วก็มี อ่า เนี่ยแหละค่ะ เป็นเก้าอี้ที่แบบว่าสามารถเอนได้อย่างเงี้ย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น จะเป็น เป็นตู้นะคะ ใส่ ใส่ของ ใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นซิงค์ที่แบบว่า อ่า มี มีบริเวณที่สามารถเปลี่ยนแพมเพิร์สได้นะคะ แล้วก็มีก๊อกน้ำ มี อ่า เอาไว้ล้างตัวลูกอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าล้างมือล้างอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็จะเป็นชั้นข้างล่างเนาะ เพื่อที่สามารถเอาวางของหรือว่าแบบวางแพมเพิร์สวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็ แล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นปิดประตูอาบน้ำได้เนาะ แล้วก็มีซิงค์ล้างหน้ากระจกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ชั้นวาง ห้องน้ำโอเคเลยนะ ห้องน้ำแสดงว่าห้องน้ำดีมากๆเลยอะ แล้วก็ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะปัสสาวะนะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบ ถุงน้ำเกลือค่ะ แล้วก็มันจะเป็นแบบสายใช่ไหม แล้วก็พอเราบิดแล้วน้ำ น้ำก็จะไหลใช่ไหมคะ อันนั้นน่ะเป็น เอาเป็นตัวล้างนะคะ ล้าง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 อะไรเงี้ย อืม แล้วก็ค่อยๆเอาทิชชู่เนี่ยซับเบาๆนะคะ เพราะว่ามัน มันบวมเนาะ พอเราคลอดแล้วเงี้ยค่ะ พอห้องน้ำพอทำธุระเสร็จแล้วเนี่ย พยาบาลที่นั่นนะคะ เขาก็บอกว่าให้ เปลี่ยน เปลี่ยนผ้าอนามัยอ่ะ คือหลัง หลังจากที่เราคลอดเสร็จ เขาทำเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็จะเอามี เอาผ้าอะไรมารองให้เราเลย มันจะเป็นแบบ เป็นสี่เหลี่ยม มันแล้วแต่ที่นะ บางที่ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า บางที่ก็เป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสอย่างเงี้ยค่ะ ของทรายเนี่ยได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วเขาก็จะทำห่อให้ให้สองอัน สมมติอันนี้เป็นตรงนั้นใช่ไหมคะ เขาก็จะวางไว้แบบสองชั้นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นกางเกงในแบบว่าใช้แล้วทิ้งอ่ะ อืม ไม่ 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 ไม่ใช่กางเกงในกระดาษนะ มันจะนิ่มกว่าค่ะ แล้วก็มันจะบางๆด้วยนะ แล้วก็สวมเนาะ แล้วก็พอไปห้องที่เราต้องพักอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราปวดปัสสาวะใช่ไหม นอกจากเขามีถุงน้ำที่เป็นแบบ ถุงน้ำเกลือ แต่ว่าใส่น้ำเปล่านะคะ คือเราก็แบบเปิดข้างบนใส่น้ำเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็ล้าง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 เวลาเรา ขับถ่ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็เช็ดเช็ดเช็ดเบาๆนะคะ แล้วก็นี่แหละต้องเขาบอกว่าให้เปลี่ยนทุกครั้งเลยนะคะ เปลี่ยนผ้าอนามัยตัวนี้ทุกครั้งเลยนะ คือแบบเลือดมันก็ออกเยอะอะ เออเนาะ มันหลังคลอดอะ ที่ส่วนที่พักใช่ไหมคะ มีเตียงของเราเนาะที่สามารถปรับระดับได้ ที่ทรายได้บอกไปคลิปก่อนนะคะ ก็คือทรายไปกรดไหลย้อนใช่ไหม พอหลังคลอดก็หายเป็นปลิดทิ้งนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ กรดไหลย้อนนะ แล้วก็นี่แหละค่ะ ก็คือพอเด็กแรกเกิดอ่ะ เขาเขานอนในส่วนมากค่ะ วันแรกเนี่ยจำได้เลยว่าไม่มีอะไรมากมาย ก็คือเขาจะนอน แล้วก็ ถ้าเขาหิวเขาก็จะตื่นมา แล้วเขาก็จะแบบเริ่มร้องละ แล้วเราก็เช็คเช็คโดยแบบว่าเอามือแบบ เช็คที่ปาก ถ้าเขาแบบ ทำท่าดูดอะไรเงี้ย ก็คือหิวแล้ว แต่ปกติเนี่ยก็คือจะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ก็คือจะให้นมทีนึงอะไรเงี้ย แต่ว่า วันแรกเนี่ยค่ะ ก็คือ สิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยก็คือน้ำนมยังไม่มาของทรายเนี่ยมาวันที่สามนะคะ แต่ว่าน้ำนมไม่มาแล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรก็คือช่วงช่วงแรกๆที่คลอดอะค่ะ คือในบริเวณ เต้านมอะค่ะ ตรงตรงส่วนที่เป็นปานนม ส่วนที่เป็นหัวนมจุกอะค่ะ ก็คือมัน อยู่ๆมันก็เป็นมันไม่เป็นทรงที่แบบว่า เบบีจะดูดได้ง่ายอะ คือเราต้องแบบคอยแบบปรับทรงคอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เราก็มือใหม่ ลูกก็เพิ่งเกิดใช่ไหมคะ แล้วก็ พยายามเอาเข้าเต้าเนี่ยค่ะ แล้วก็แบบเข้ายังไงก็แบบมันไม่ได้มุมมันไม่ได้อะ บอกไม่ถูกอะ กว่าจะเอาเข้าได้นะคะ ก็คือแบบใช้เวลานานนะ แล้วก็กว่าเขาจะแบบดูดได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีมีพยาบาลมีแบบอะไรเขาก็มาช่วยกันอย่างเงี้ย ก็คือ เขาก็มาช่วยแบบเอ้ยช่วยจับเป็นทรงช่วยแบบช่วยดูมุมช่วยจับให้มันแบบได้มุมนะ เพราะเราเป็นมือใหม่มากๆ เราก็แบบเอ๊ะอย่างนี้ อย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าว่ายังไงมันจะเหมาะที่สุด แล้วเด็กก็ตัวเล็กอย่างเงี้ยเนาะ ลูกก็ตัวเล็กอย่างเงี้ย แล้วแล้วเขาก็แบบเออเธอจับเป็นทรงนี้นะ แล้วก็อย่างนี้อ่ะอันนี้ลูกลูกดูดไม่เข้าไม่ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ย โอเคเราลองเปลี่ยนข้างกันดูนะ คือเขาก็จะมาช่วยเราตลอดเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงเนาะ ถ้าเกิดว่าอันไหนที่แบบว่าไม่ได้ไม่แน่ใจเนี่ยกดเรียกได้เลยนะคะ กดเรียกได้ตลอดเลย แม้ว่าจะกลางคืนก็ตามนะคะ ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขามีแบบเข้ากะมีคนเยอะมากนะ ที่จะมาช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คือน้ำนมมันยังไม่มาค่ะ แล้วก็แล้วก็ทรงมันก็ไม่ได้ แล้วเขาก็เลยให้ ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะแบบว่าให้ให้มันเป็นให้มันได้ทรงอ่ะ โอ้ที่ให้ลูกจะสามารถดูดได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยที่ไปซื้อมาเนี่ยคือแบบมันใหญ่ไปตอนนั้นนะคะ อันนี้เป็นเบอร์สองแล้วก็ลูกดูดไม่ได้นะ แต่ว่าของที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีเขาจะมีของเขาอะให้ให้ลองดูอะไรเงี้ยว่าได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่า ตัวนี้นะคะอยากจะบอกว่ามันมันไม่ work นะคะ มันไม่ work จะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะคะ ก็คือ ของทรายตอนแรกเนี่ยใช้เบอร์หนึ่งเนาะแล้วก็แบบเฮ้ย ลูกดูดเราพยายามทำให้มันเป็นทรงใช่ไหมแล้วก็ลูกดูดแล้วก็เฮ้ยดูดได้มันดู work ดีแล้วเราก็ดูคือมันมันหัวนมมันไม่ได้ขึ้นเต็มอะค่ะแล้วก็ลูกดูดตั้งนานนะแล้วเราก็เราก็ลองเอาออกมาดูนะคือนมไม่ออก พอนมไม่มาใช่ไหมคะ จนมืดแล้วอ่ะคือทรายคลอดตอนประมาณบ่ายโมงกว่าเราก็พยายามเอาเข้าเต้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แล้วก็ยังไม่มานะคะถึงเวลามันก็จะมาเองของเขานะคะต้องใช้เวลาหน่อยเนาะแล้วก็พอไม่มาเนี่ยก็คือเขาก็จะมีอีกตัวหนึ่งมาช่วยนะคะ ก็คือให้ลูกเข้าเต้าเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ เอาตรงเนี้ยอันนี้สมมติเป็นหัวนมเรานะคะไม่ได้ใช้ตัวนี้นะเป็นหัวนมของเรานะคะแล้วก็เอาเนี้ย สลิงที่มันมีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะดูดเป็นแบบว่าเป็นนมสำหรับเด็กแรกเกิดของที่โรงพยาบาลนะคะเป็นขวดที่แบบว่าผสมมาแล้วนะคะก็คือเขาก็จะดูดขึ้นมานะอัตราส่วนทรายจำไม่ได้อันว่าเขาให้เท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะใส่เข้าไปในระหว่าง ปากกับหัวนม เนี่ยค่ะคือลูกก็ดูดไปเรื่อยๆเขาเราก็ค่อยๆค่อยๆปล่อยพอเขาดูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยฟรีเลยเพราะว่าเขาจะดูดเนาะแล้วมันก็จะเข้าของมันเองอย่างเงี้ยค่ะลูกก็เลยได้กินนมขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ว่าก็คือเราจะพยายามให้เข้าเต้าก่อนนะจนกว่าแบบ มันไม่ไหวจริงๆมันมันไม่มาจริงๆมันนมมันไม่มาอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าจะให้อันนี้นะคะ คือลูกก็กินได้น้อยเนาะแล้วก็ ปัสสาวะลูกลูกลูกอึลูกฉี่นะคะอึเนี่ยเด็กแรกเกิดนะอึก็จะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ทุกสามชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะประมาณสามชั่วโมงเนี่ยก็จะตื่นมาเพื่อที่จะให้นมลูกอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็นั่นแหละนมไม่มีก็ ก็แบบว่าพยายามเข้าเต้าก่อนนะคะแล้วก็ แล้วก็นั่นแหละใช้ตัวใช้ไอเนี้ยช่วยนะคะ แล้วก็นมมันก็ไม่มาเราก็ดูอ่ะเราก็เช็คเรื่อยๆว่าเอ๊ะมีนมออกมาไหมมันก็ขนาดในเนี้ยอันเนี้ยสมมติแบบเพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะมันสมมติมันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้เป็นหัวนมแล้วนะมันเข้าไปอย่างเงี้ยระหว่างช่องว่างนี้ยังไม่มีนมเลยอ่ะอืม ก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ใช้นมเปิดใหม่ตลอดทุกครั้งนะคะเปิดขวดใหม่ตลอดเลย เพื่อที่จะแบบให้ให้แบบอย่างเงี้ย เนี่ยเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็คือ วันแรกผ่านไปนะคะ ได้นอนหลับสบายทุกอย่างโอเคนะคะ แฟนก็เลยแบบ งั้นคืนนี้เดี๋ยวแฟนจะกลับไปเคลียร์งาน แล้วก็เจอกันอีกทีวันวันต่อไป แล้วก็คืนนี้ก็อยู่คนเดียวกับลูก <laughs> เราก็แบบ เออ ถ้าถ้าดูจากเมื่อวานก็โอเคนะ ได้อยู่อะไรเงี้ย ก็อยู่ได้อะไรเงี้ย เออ แต่ปรากฏว่านะคะ คือความเป็นมือใหม่เนาะ แล้วก็ คือเขาเขาจะสอนสอนตั้งแต่วันแรกแล้วแหละเกี่ยวกับเออเปลี่ยนแพมเพิร์สอย่างนี้นะ เวลาใส่เสื้อผ้านะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะทรายเนี่ยลูกเกิดหน้าหนาวนะคะ ตอนตอนเดือนพฤศจิกา แต่ว่าคือในห้องเนี่ยคือมันมีปรับอุณหภูมิที่แบบเราสามารถแบบใส่แค่เสื้อคลุมอ่ะก็ได้แล้วมันไม่ได้หนาวนะคะ เขาทำอุณหภูมิที่อุ่นกว่าปกตินะคะ เพื่อให้เด็กที่เกิดใหม่เนี่ยจะได้แบบว่าไม่หนาวนะคะ ของที่จะเตรียมสำหรับให้เบบีเนี่ยทรายก็จะแนะนำไปอีกในคลิปต่อไปโอเควันแรกเนี่ยเขาก็สอนแต่ว่าคือทรายเนี่ยทรายพักผ่อนทรายเอนหลังเป็นส่วนมากทรายก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยต้องแบบเปลี่ยนแพมเพิร์สยังไงเลยค่ะ ก็คือจะให้แฟนเป็นคนไปเรียนกับพยาบาลเขานะคะ เขาก็จะมาสอนที่ห้องนี่แหละ แล้วก็เนี่ยแหละวันที่สองนะคะ เราดูแลเองนะ เราก็เริ่มแบบ ทำเองนะคะ เราก็บอกเขาว่าเออฉันฉันไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้ดูแล้วก็โอเคโอเคทำอย่างนี้ วันที่สองเนี่ย กลายเป็นวันที่ มหาโหด <laughs> ลูกกับน้ำหนักแบบ ลงห้าร้อยกรัมอ่ะ อืม เพราะว่าคือเขารอน้ำนมแล้วด้วยเนาะ แล้วก็นมที่เสริมเนี่ยเราก็ให้น้อยนิดนะคะ ให้น้อยมากอย่างเงี้ย แล้วเขาขับถ่ายด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำแล้วก็อะไรในร่างกายมันก็ออกไปนะคะ ก็คือ ลงเยอะมากอะค่ะ แล้วก็ ก็เลยต้องให้นมเสริมอันนี้เพิ่มนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามมาเข้าเต้าก่อนนะ คือพอถึงเวลาแล้วเราเห็นว่าเขาหิวแล้ว เราก็พยายามเอาเข้าเต้านะคะ แล้วก็ทรายก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือแบบ เออมันให้มันเป็นทรงอย่างเงี้ย ก็แปลกนะ คืออย่างตอนเนี้ยทรงแบบของหัวนมอะไรเงี้ย มันก็ไม่เหมือนตอนนั้นนะ ตอนนั้นคืออยู่ๆเป็นอะไรก็ไม่รู้ มัน มัน มันไม่เป็นทรง มันเอาเข้าเต้าไม่ได้สักทีเงี้ยค่ะ ตอนนี้คือแบบสบายทุกอย่างโอเคเงี้ย แล้วก็ทรงก็โอเค แล้วก็ใช้อันนี้เหมือนเดิมนะคะ ปรากฏว่านะเพื่อนๆ อยากจะบอกว่า ลูกดูดดูดดูดนะคะ แล้วคือทรายเนี่ยจะแบบว่าเช็คเรื่อยๆนะว่านมออกหรือเปล่าใช่ไหมคะ แต่ว่าครั้งเนี้ยพอครั้งที่เราเช็คเนี่ย หัวนมแตก <laughs> ปรากฏว่าหัวนมแตกค่ะ เลือดเนี่ยเต็มในนี้เลยนะ แล้วก็แบบตายแล้วลูกดูดเลือดไป จะเป็นอะไรป่ะวันเนี้ย <laughs> เลือดเต็มเลย แล้วหัวนมก็แตกอ่ะทุกคน เราก็แบบเรียกแบบ พยาบาลมาเลยนะคะว่าแบบอืมปกติใช่ไหมอะไรเงี้ยบอกว่าเขาบอกอืมปกติแหละงั้นคุณพักก่อนนะแล้วก็ให้ลูกแบบกินนม กินนมแบบว่า ขวดนมก่อนนะมันก็จะเป็น ขวดนมเล็กเล็กๆอะค่ะของแล้วก็เขาจะเป็นจุกใส่ ของให้เด็กแรกเกิดเนาะเขาก็ให้ให้ให้อะไรเงี้ย ให้นะไปก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาข้าวเต้าอะไรก็ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าหัวนมแตกนะเออแล้วก็อันนี้เราก็ไม่ได้ให้แล้วนะคะแล้วก็ให้เป็นขวดนมไปเลยนะคะแล้วก็อืมก็จำใจเนาะแล้วก็ทีนี้อัน นี่แหละค่ะเราก็พักเต้าไปนะ ก็คือวันที่สองเนี่ย ทรายจำได้เลยว่า เขาจะร้องบ่อยมากคือแบบ อ่ะร้องหิวบ้างบางทีแบบเอ้ยร้องเปลี่ยนแพมเพิร์สบ้างแล้วก็บางทีเนี่ย มันประมาณสองชั่วโมงอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าลูกหิว <laughs> คือแม่มือใหม่นะคะเราไม่รู้ว่าลูกหิวสองชั่วโมงเราก็แบบเฮ้ยมันยังไม่ถึงสามชั่วโมงเลยอะ ทำไงดีอะเอานอนอย่างนี้ก็ไม่ได้เอานอนด้วยกันท่านี้ก็ไม่นอน นอนเข้าเต้าเข้าเต้าก็ไม่ได้อีกแล้วก็ คืออีกข้างหนึ่งมันไม่แตกอะเราก็พยายามแล้วแบบมุมอะไรมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะค่ะแล้วเราอยู่คนเดียวอะเราก็แบบโอ๊ยง่วงก็ง่วงอะไรเงี้ยเราก็เลยเรียกให้เขามาเนี่ยเขามาดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็กลายเป็นว่าอ๋อ หิว แต่คือเราไม่รู้ไงว่าลูกหิวเพราะมันแค่สองชั่วโมงเงี้ยเออแล้วหิวแล้วเขาก็เลยไปเตรียมนมแล้วเขาก็ให้นมแล้วก็ตบเลยทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ก็คือแป๊บเดียวลูกก็หลับเลยนะคะแต่ว่า คือกว่าจะผ่านอะไรไปได้อย่างเงี้ยโหดร้ายอยู่เหมือนกันนะคะพอประมาณใกล้เที่ยงเราก็บอกแฟนว่าเมื่อไหร่จะมาไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ยนอนก็นอนไม่ดีเลยลูกตื่นบ่อยแล้วก็ร้องด้วยอะไรเงี้ยไม่เหมือนคืนแรกเลยอะไรเงี้ยเออเราแล้วก็แบบว่าพอเราอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเป็นต่างชาติอย่างเงี้ย คือทรายเนี่ยเข้าใจภาษาที่เขาพูดนะคะเข้าใจภาษาฝรั่งเศสที่เขาอธิบายนู่นนั่นนี่นะแต่ว่า คือคนฝรั่งเศสที่นั่นนะคะคือเขาจะแบบ เห็นเราไปต่างชาติเขาจะเกรงเขาจะแบบว่า ค่อนข้างที่จะแบบว่ากังวลเวลาสื่อสารกับเราทั้งนั้นที่แบบเออเราเราก็บอกกันนะว่าฉันเข้าใจเธออธิบายมาเลยพอพอเขาอธิบายเสร็จเนี่ยทรายก็จะ พูดกลับไปว่าอธิบายว่าสิ่งที่ทรายเข้าใจเนี่ยถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะพยายามสื่อสารอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเกมมามันจะผิดบ้างเลยนะคะ เขาแต่ว่าเขาก็คือค่อนข้างที่จะกังวลนะคะเราก็รู้สึกได้เลยว่าเวลาเขาเข้ามาเขามาแนะนำอะไรเงี้ยคนที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษนะคะส่วนมากก็คือไม่ได้ภาษาอังกฤษอะไรเขาก็จะกังวลเวลาสื่อสารกับเราอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มันไม่เหมือนกับตอนที่แฟนอยู่ไงเออคือแฟนอยู่พอเขาเข้ามาเขาก็จะแบบเหมือนแบบสบายใจแบบบรรยากาศมันจะแบบว่าสบายมันไม่เหมือนกับที่มาตอนที่เราอยู่คนเดียวมันจะแบบมีความกังวลมีความ หม่นหมองความมาคุอะไรไม่รู้บอกไม่ถูกอะเราด้วยเราด้วยความที่แบบ ได้รับความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วก็เลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ แล้วก็นอนบ้างไม่นอนบ้าง แล้วก็ไม่เข้าใจลูก ตอนนั้นยังไม่เข้าใจลูกนะ แล้วก็เป็นคุณแม่มือใหม่อะไรเงี้ย เราแบบโอ้โห เป็นคืนที่สองที่แย่ที่สุดเลยอย่างเงี้ย คืออยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยก็คือให้ให้คุณพ่อเนี่ยอยู่ด้วยตลอดนะคะ <laughs> เพราะว่าคือคุณพ่ออาจจะแวบไปแบบเฮ้ยไปซื้อของกินไปแบบว่าตอนเย็นแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยโอเคนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ยก็จะได้ช่วยกัน บางทีเราก็แบบโอ๊ยง่วงนอนมากไม่ไหวเงี้ยก็ให้เขาไปดูแลลูกต่ออะไรเงี้ย เพราะเราก็ต้องแบบฟื้นฟูร่างกายเนาะ เพราะอย่างทรายเนี่ยหลังจากคลอดเนี่ยวันแรกวันที่สองนะคะ วันที่สามอะไรเงี้ย คือทรายปวดเนื้อปวดตัวเนี่ยจำได้เลยว่าแขนเนี่ยปวดไปหมดเลยนะ ตอนเบ่งมันใช้แรงเยอะแบบอื้ออย่างเงี้ย แล้วแบบตรงนี้นะปวดไปหมดเลยอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกเพลียนะคะ จำได้เลยตอนนั้นเนี่ยคือรู้เลยว่าภูมิร่างกายมันต่ำนะคะ ทรายเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีมีก้อนนะคะ มีก้อนที่รักแร้ขึ้นอ่ะ ก้อนไตบอกไม่ถูก ก้อนไตที่รักแร้ขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นอะไรนะ ปากนกกระจอกใช่ไหมอืม แล้วก็อันนี้ก็เกือบเป็นตรงตรงคอเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นช่วงที่แบบภูมิต่ำร่างกายอ่อนแอเนี่ยก็เราต้องการการพักผ่อนเยอะนะคะ ก็ยังดีที่แฟนมาช่วยคืนแรกเนาะ แล้วก็คืนอื่นๆนะ ยกเว้นคืนที่สองนะคะ แล้วพอแฟนมาเนี่ยเราก็แบบว่าเออร้องไห้เลยนะ ร้องไห้บอกว่าเออไม่ไหวแล้วเงี้ยแบบว่าเออไม่ให้ไปแล้วนะอะไรเงี้ย ต่อจากนี้แบบไม่ให้ไม่ให้ห่างแล้วนะอะไรเงี้ย วันที่สองนะคะ นมก็ยังไม่มานะ เราก็บีบบีบที่หัวนมพยายามแบบพยายามทำให้นมออกเงี้ยค่ะ ก็คือบีบๆแล้วก็เหมือนเห็นมันซึมๆนะ แต่พอลูกดูดแล้วมันก็ไม่ออกไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่า เออลองใช้เครื่องปั๊มนมดูไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือคือพยาบาลเราก็ปรึกษากันเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะว่ายังไงนะคะ จริงๆเนี่ยทรายมีเครื่องปั๊มนมเล็กที่บ้านอยู่นะคะ ที่แบบมีแบตเตอรี่สามารถพกพาได้อะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆมีเนี่ยทรายแนะนำว่าให้พกไปนะคะ พกไปด้วยนะ เพราะว่าของโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะดีนะคะ คือเขาก็มาแนะนำเกี่ยวกับการปั๊มนมของที่โรงพยาบาลให้นะคะ พยาบาลเนาะ มันจะเป็นเครื่องเหมือนเป็นวาล์วอะค่ะ เป็นวาล์วแบบดูดอะเงี้ย ก็คือเราจะใช้สาย นี่ทรายยังเก็บไว้อยู่เลยนะคะ สาย สายตัวนี้ค่ะ เสียบเข้าไปกับรูของตัวดูดอะตรงอันนี้จะเป็นวาล์วให้เราปรับระดับว่าเราไหวขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสายนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีหัวอันนี้ขึ้นมานะคะ กับขวดอันนี้มาให้นะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ เป็นมีฝาปิดด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้นะคะ ก็คือเก็บไว้ทั้งฝาทั้งนี้นะคะ มันได้ประโยชน์ได้ใช้ประโยชน์เยอะเลย หลังคลอด แต่ว่าพยาบาลก็จะบอกว่าทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย เราก็แอบรักแอบเก็บนะคะ อันนี้ก็จะมีปริมาตรให้ด้วยเห็นไหม เออ อันนี้นะคะ เขาก็จะให้มาเป็นเซตอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นสายใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ใส่ เข้าไปแบบนี้ แต่ว่าแต่ละโรงพยาบาลก็อาจจะ มีเครื่องปั๊มไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ความบ้งของเครื่องปั๊มนมที่โรงพยาบาลนะคะ คือเราเนี่ย สามารถปั๊มได้ทีละข้างเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้มันเป็นรูเปิดค่ะ เห็นไหมสายมันต่อ ต่อเข้ากับตัว ตัวที่มันดูดอะค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเปิด พอมันเปิดแล้วทำยังไง ปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ นี่แหละ เราก็ ปั๊มได้ทีละข้างเองนะคะ จำได้เลยว่า แรกๆที่ปั๊มเนี่ย นมออกมาประมาณสามหยด <laughs> นมออกมาสามหยด นะคะ สามหยดเท่านั้นนะ ปั๊มครึ่งชั่วโมงนะคะ ออกมาสามหยดนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ เราก็วางนะ แล้วเราก็กด กด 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 แล้วนมก็ไม่ออกนะ เส้นทางน้ำนมแม่นะของทรายนะคะ ก็คือนมไม่ออก แต่ว่าคือทรายไม่ได้แบบไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลอะไรนะคะ เขาก็แนะนำว่าเออ เนี่ยเดี๋ยวให้แฟนไปซื้อแบบ อัลมอนด์นะ อัลมอนด์มานะ เพื่อที่จะกิน แล้วก็คือหน้าอกมันแบบรู้สึกเลยว่ามันตึง มันแข็ง มันเต่งมากเลยอะ มันแบบ มันคงมีน้ำนมแหละ แต่มันไม่ออกนะคะ ทำไมก็ไม่ออกเนี่ย แล้วแฟนก็ไปซื้อแอลมอนด์มาเพื่อแบบบำรุงให้น้ำนมมันมีเยอะมีเพิ่มเนาะ แล้วก็เขาก็บอกว่าให้ไปซื้อเป็นอะไรนะ อืม กะหล่ำ กะหล่ำที่มันเป็นแบบ สีเขียวเข้มๆอะค่ะ เออ กะหล่ำ เพื่อที่จะแบบว่าเอาไปแช่เย็น แล้วก็เอาประคบที่หน้าอกนี่ เออ แต่ว่าของทรายเนี่ย ไม่ได้ซื้อ แฟนก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แบบว่าแฟนบอกว่าคิดแล้วว่า ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย คือเราสามารถไปฝากไว้ที่ตู้เย็นเขาได้นะคะ อันนี้เขาก็แนะนำนะ เพื่อแบบ เพื่อลดความแบบเจ็บความอะไรอย่างเงี้ย อันที่เขาแนะนำนะ แต่ส่วนตัวก็แบบไม่ได้ ไม่ได้อะไรกับไอ้ตัวนี้นะ อืม ก็เนี่ยแหละค่ะ ทรายก็แบบทำยังไงไม่ออก เราก็เลยแบบว่า หาเน็ตดูว่าทำยังไงให้น้ำนมออกเนาะ ของ ของไทยเราเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ใช่ หาดู ก็เลยทรายก็เลยได้ข้อสรุปว่า โอเค ก่อนที่เราจะปั๊มนมอย่างเงี้ย ก่อนที่ทรายจะปั๊มนมอ่ะ ทรายจะนวดหน้าอกทรายก่อน เพราะว่าจำได้เลยว่า วันที่สามมานะคะ พอแฟนมาแล้วนะ วันที่สามมาหน้าอกแบบ อื้อหือ แข็งตึงแน่นมาก คือแบบรู้เลยว่าน้ำนมมันแบบ มันอยู่ข้างในแต่มันไม่ออกอะ มันออกไม่ได้ค่ะ แล้วก็น้ำหน้าอกมันเริ่มแข็งอะ คนที่แบบว่าที่คลอดลูกได้สักพักก็จะรู้เลยว่าแบบว่า เวลาที่เราไม่เอาน้ำนมออกอะ นมมันจะแข็งอะ ช่วงแรกๆนี่แบบ อืม ทีนี้นะคะ ทรายก็ได้บทสรุปว่า ฉันจะต้องนวด ก่อนปั๊มนม เดี๋ยวทรายขอแยกคลิปเกี่ยวกับการปั๊มนมไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปค่ะ ระหว่างนั้นก็พยายามเอาลูกเข้าเต้าให้ได้ด้วยนะคะ ก็คือด้วยทรงนะนมแล้วก็ด้วยแบบมุมอะไรมือใหม่ด้วยเนาะ ยังไม่ได้แล้วเราก็เจ็บนะคะ เราก็เจ็บด้วยจากที่หัวนมแตกเนาะ เออ อันนี้แหละค่ะก็คือ เกี่ยวกับเรื่องนมนะ แล้วก็ทรายเนี่ยทรายอาบน้ำวันที่สองหลังคลอดนะคะ ก็คืออาบน้ำปกติเลยนะคะ แล้วก็ ถ่ายได้ก็คือวันที่สองหลังคลอดเหมือนกันนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำต่อเลยนะ ก็แล้วก็พยายามล้างตัวนั้นด้วยแบบเบาๆมือนะคะ แล้วก็ในส่วนของแฟนนะคะ ที่แฟนที่มาพักด้วยเนี่ย เขาก็จะมีเตียงเสริมนะคะ ก็แฟนไม่รู้ว่าที่อื่นเนี่ยเตียงเสริมนะต้องเสียเงินไหมนะคะ ตอนแฟนถามนะเขาก็บอกว่าต้องเสียเงินเพิ่มนะ เออ แต่ว่า สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้จ่ายก็ไม่รู้ทำไมนะคะ เออ ก็ไม่ได้จ่ายนะ แล้วก็เนี่ยนะคะ ก็ขอเตียงเสริมเพิ่มได้นะ แล้วก็เขาจะมีคนมาทำความสะอาดนะคะ ก็คือทุกวันเลยนะ ก็ประมาณสักก่อนเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะ จะมีคนมาทำความสะอาดเนาะ แล้วก็อาหารก็คือสามมื้อนะคะ ตอนเช้าก็จะเป็นแบบเป็นแครกเกอร์ เป็นขนมปังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น เป็นนมหรือว่า นมก็คือเป็นน้ำร้อนนะคะ เป็น แล้วก็เป็นผงนะ ให้เรามาผสมนะคะ หรือว่าจะเป็นโกโก้ แล้วก็เป็นกาแฟอะไรเงี้ย แล้วแต่ หรือว่าเป็นชาให้เราเลือกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เป็นแบบเป็นชีส เป็นเนย เป็นแครกเกอร์ เป็นขนมปังอะไรเงี้ย ตอนเช้า ตอนบ่ายเนี่ยก็จะเป็นอาหารแล้วก็มีของหวานด้วยนะคะ บางอย่างก็ไม่ชอบนะ บางอย่างก็กินได้ บางอย่างก็อร่อยนะคะ แล้วก็กินไม่หมดก็ให้แฟนกินต่อนะคะ พยาบาลที่มาดูแลเนี่ยค่ะ ก็คือโห มีเยอะมากนะคะ คือเข้าใจว่าเขาเข้ากะนั่นแหละ แล้วเปลี่ยนหน้าเยอะมากนะคะ เยอะมากเลย โห ทรายเจอน่าจะเกินห้าคนน่ะ ที่เจอนะ <laughs> แล้วก็ทีนี้ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีแบบคำแนะนำที่แตกต่างกันไปในเรื่องเดียวกันนะคะ เราก็โอเคเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ เวลาคลอดนะคะ เขาก็จะพักสามคืนนะคะ แล้วก็ออกวันที่สี่ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอดีวันที่ออกวันที่สี่เนี่ย คือมันเป็นวันอาทิตย์ เขาก็เลยบอก เออ อยู่อยู่ต่อไหม เพราะว่าเผื่อคุณจะแวะแบบไปซื้อของไปฟาร์มาซีไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่ามันจะไม่สะดวกเงี้ย ก็คือเผื่อจะแวะซื้อของระหว่างทางไง อยู่ต่ออีกคืนนึงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทางเราก็เลยโอเคอยู่ต่ออีกคืนนึงนะคะ ก็กลายเป็นอยู่สี่คืนนะคะ แล้วก็วันที่ห้านะคะ ก็ ออกนะคะ สรุปเลยนะคะ การคลอดที่ฝรั่งเศสเนี่ยทรายรู้สึกว่า ช่วง ช่วงที่เราต้องไปโรงพยาบาลหรือติดต่อกับทางโรงพยาบาลนะคะ จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงที่คลอดแล้วก็ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ หลังคลอดอะดูแลดีมากๆเลยนะคะ ก็คือถ้ามีสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถถามเขาได้เลยนะคะ ที่โรงพยาบาลนะ แล้วก็หลังคลอดเนี่ยก็ดูแลดีนะคะ คือเขามีคนมาเวียนมาหาเราเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถกดได้ตลอด ดูแลอธิบายอะไรอย่างเงี้ย ดูแลดีมากๆเลยนะคะ ของอะไรขาดอะไรเงี้ย แล้วก็แจ้งเขาได้นะคะ อีกสมมติแบบ เออ แบบผ้าอนามัย กางเกงในจะหมดแล้วนะอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคเดี๋ยวฉันเติมให้อะไรเงี้ยเปลี่ยนทำความสะอาดห้องนะคะทุกวันเนาะห้องก็พักสบายอยู่สบายนะคะทรายเนี่ยค่อนข้างประทับใจนะเกี่ยวกับในช่วงเวลาที่คลอดแล้วก็หลังคลอดนะคะจะรู้สึกว่าได้รับการดูแลอย่างดีนะคะแล้วก็ประมาณวันที่สามนี้ค่ะก็จะมีคนมา เข้ามาในห้องนะคะก็คือหลายคนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับว่า เขาเอาลูกเราไปตรวจการฟังแล้วก็เลือดที่เท้าอะค่ะจะไม่ได้จะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะแล้วก็ ตรวจน้ำเช็คน้ำหนักอะไรเงี้ยทุกวันนะคะรวมถึงมีการแบบมีคนเข้ามาในห้องนะคะเพื่อที่จะแบบอธิบายว่าเออเนี่ยคุณเนี่ยถ้ากลับไปแล้วเนี่ยดูแลอย่างนั้นอย่างนี้นะสิ่งที่คุณต้องทำนะก็คือภายในหนึ่งเดือนเนี่ยคุณจะต้องทำการนัดหมายนะคะเกี่ยวกับที่ไหนใกล้ๆบ้านนะแล้วก็เพื่อที่จะเอาลูกเนี่ยแล้วไป ไปหาหมอนะคะไปลงบันทึกในเล่มบันทึกของเขาเนาะแล้วก็จะมีแบบว่าต้องไปหา sage-femme นะคะภายในวันนี้แล้วก็ภายในช่วงนี้นะคะเพื่อที่จะให้เขามาเช็คเรานะคะแล้วก็มาเช็ค baby นะคะที่บ้านเนาะหรือว่าไปหา sage-femme เขาก็จะมาคุยกับเรานะคะว่าคุณอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมแบบว่ายาอะไรอย่างเงี้ยยาเขาก็จะเอามี list ให้นะคะแล้วก็เขียนอธิบายด้วยนะว่าเออยาตัวนี้นะคะลดบวมยาตัวนี้นะลดความการเจ็บตรงช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีใบนะคะเขาก็จะเขียนว่าให้เราไปเอาที่ pharmacie ว่าแบบอะไรได้บ้างทุกอย่างก็คือฟรีหมดเขาก็จะถามด้วยนะว่าหลังคลอดเนี่ยคุณอยากที่จะทำหมันไหมคุณอยากที่จะ คุมกำเนิดไหมนะคะหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดไม่อยากทำแล้วอยากจะแบบว่าเออถ้าเป็นคอนดอมได้ไหมอะไรเงี้ยก็ถามเขาดูนะคะว่าอะไรได้หรือเปล่านะคะเผื่อว่าเขาก็จะให้ใบมานะคะที่จะแบบว่าให้เราไปเอายาหรือว่าไปเอาอะไรที่จำเป็นเนี่ยกับ pharmacie นะคะเพราะมันจะฟรีนะประทับใจนะเกี่ยวกับเกี่ยวกับการดูแลนะคะยกเว้นช่วงก่อนคลอดนะคะจะบ้งๆนิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวทรายค่อยทำคลิปแนะนำอีกทีนึงนะคะตอนนี้ก็แบบว่า หลังคลอดไปก่อนเนาะก็ยังก็ขอบคุณนะคะที่ฟังจนถึงตอนนี้นะอาจจะแบบว่าสเปะสปะบ้างนะคะก็คือมัน มันประมาณสองเดือนกว่าแล้วอ่ะมันก็เริ่มจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวก็จะมีคลิปมาอีกเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับชีวิตที่ฝรั่งเศสของทรายนะคะยังไงก็ทรายก็จะมีอะไรดีๆมาแนะนำอีกมากมายนะคะก็ฝากช่องด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะยังไงก็ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายสงสัยอะไรเนี่ยถามได้นะคะ